ใครกำลังตามหายิปซั่มอยู่ เชิญมาทางนี้ เพราะเราคือแหล่งคัดสรรแร่ยิปซั่มคุณภาพเยี่ยม เพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์ ปูนทันตกรรม ปูนหินทนไฟ ปูนก่อสร้าง หรือยิปซั่มเกษตร นี่คือโรงงานของเรา อยู่มาแล้วกว่า 40 ปี มีเครื่องจักรสำหรับทุกอุตสาหกรรม พร้อม แก่แต่เก๋านะครับ เราใส่ใจดูแลคุณภาพ ทุกการผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐาน สูงสุดทุกเม็ดผง ด้วยประสบการณ์ของเราในปัจจุบัน เราพัฒนาไปแล้วมากกว่า 40 สูตร และส่งออกไปมากกว่า 27 ประเทศทั่วโลก เพราะเราคือเดอะยิปซัน ยิปซัมตราพระอาทิตย์